เอาเลย เอาเลยไม่อยากอยากให้มันมือตั้งแรงนะครับ อ่าอ่าอ่า ไม่ไม่มีเอสนะครับ อยู่แบงค์ไหนอะครับ หลายปีไหม สิบกว่าปีถึงออกทำไรตอนนี้
ช่วงสามวันของคนเขากันคิด ว่านี่ลงมา
ครับ
เอ๊ะมันคุณภาพ
มันไม่ซึมน้ำครับ ครับ ครับ นั่นแหละสาวค่ายอ่ะ เออ
ได้อยู่
อันเลยหนังยิ้มกันอยู่นานแล้วนี่เนียนเออชื่อพี่บ่าวไรกับนี้ เอออันเลยถึงนวลกดนวลไม่บักแนะนำแล้วนวลกดนวล
อ่านี่ดีเลย
เออไม่ว่ากดเนียนไม่บักแนะนำแล้วเต้น
ลูกป๋าลูกป๋า
เอ ออันเลยเออ
อันนี้ปานี่เด้
เอออันเลยเนี่ย
ไอ้นู่นเม
ครับเออ
เมนั่นจำเร็ว
อะไรโอ้นี่นะเออเก่งจังเก่งจัง อ๋อจะเร็ว ไม่ <laughs> เด้ออะไรอะไรไม่ว่าได้ควักเหนือควักตัวทุกคนนะ